พี่บูลพี่บูลพี่บูลรวมเทิดทูนพี่บูลสงครามราชภัฏลือนามพี่บูลสงครามเกริกเกรียงไกรเข้มแข็งมานะอดทนเราสู้จนกว่าจะขาดใจ กีฬาวิชาการใดเราจะก้าวไปทั่วทิศทุกทาง ทั่วถิ่นไทยใกล้ไกลร่วมใจทุกอย่างเขียวขาวป่าร้องน้ำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันเหมือนเดิมนะครับกับรายการพิบูลทัศน์รายการของสถาบันอุดมศึกษาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ซึ่งผลิตรายการโดยงานประชาสัมพันธ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับ
ค่ะ และในรายการวันนี้นะคะ ยังคงมีข่าวสารที่น่าสนใจ ภายในมหาวิทยาลัยมาให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมค่ะ
ครับสำหรับข่าวสารแรกในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยครับ
ค่ะ และในช่วงนี้นะคะ หลังจากที่ท่านนายกสภามหาวิทยาลัยนะคะ ได้ครบวาระการดำรงตำแหน่งไปแล้วนั้น ทางมหาวิทยาลัยนะคะ ก็ได้จัดการประชุมสภาขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ โดยมีวาระสำคัญนะคะ ก็คือการเลือกนายกสภาท่านใหม่นั่นเองค่ะ
ครับนายกสภามหาวิทยาลัยท่านใหม่นั้นจะเป็นใครเราไปติดตามรายละเอียดกันเลยครับ
ค่ะ
ตามที่พลเอกดร.สิริ ทิวพันธ์ นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม พร้อมด้วยคณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยจากผู้ทรงคุณวุฒิได้ครบวาระการดำรงตำแหน่งในช่วงที่ผ่านมานั้นนะคะ ดังนั้นสภามหาวิทยาลัยจึงได้จัดให้มีการประชุม และพิจารณาเลือกนายกสภา และคณะกรรมการสภาจากผู้ทรงคุณวุฒิขึ้น เมื่อวันเสาร์ที่ 30 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยผู้ที่ได้รับการคัดเลือกตามมติที่ประชุมสภามหาวิทยาลัย ให้ดำรงตำแหน่งนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามได้แก่ ดร.สมบูรณ์ เสงี่ยมบุตร พร้อมกันนี้นะคะ ได้มีมติเลือกกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีก 11 ท่าน จึงขอแสดงความยินดีกับทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ทั้งนี้มหาวิทยาลัยจะประสานผู้ที่ได้รับการคัดเลือกดังกล่าวนะคะ เพื่อนำเสนอต่อสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา เพื่อพิจารณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งในโอกาสต่อไปด้วยค่ะ
ราชภัฏลือนามพี่บูลสงครามเกริกเกรียงไกรเข้มแข็งมานะอดทนเราสู้จน
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับมีหลายท่านสอบถามเข้ามาเยอะมากเลยนะครับเกี่ยวกับพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปี 2558 ของมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ และในตอนนี้นะคะ ก็มีหมายกำหนดการมาแล้วค่ะ
ครับส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะครับจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ 20 ตุลาคมของปีนี้นะครับที่หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ
ค่ะ และในส่วนของการรายงานตัวและการซ้อมใหญ่นะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ 16 17 และ 18 ตุลาคมในปีนี้ค่ะ ที่นี่เลยค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามสวนทะเลแก้วนะคะ ฝากบัณฑิตทุกท่านประชาสัมพันธ์บอกต่อกันด้วยนะคะ
สำหรับโอกาสสำคัญในครั้งนี้นะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีล่วงหน้าให้กับบัณฑิตและมหาบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ นับว่าเป็นความภาคภูมิใจอันสูงสุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ ที่ได้หล่อหลอมบัณฑิตที่มีคุณภาพออกสู่สังคมมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ครับก็ขอให้บัณฑิตทุกท่านนะครับเตรียมตัวให้พร้อมกับพิธีอันสำคัญในครั้งนี้ด้วยครับ
ค่ะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เชิญชมครับ
สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาได้กำหนดห้วงเวลาการรับพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือประจำปี 2558 ระหว่างวันที่ 19 ถึง 22 ตุลาคม 2558 ในส่วนของบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ 20 ตุลาคม 2558 เวลา 11:30 น.ณ หอประชุมทีปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะและจะจัดให้มีพิธีการซ้อมใหญ่ในวันที่ 16-18 ตุลาคมนี้ รวมทั้งสิ้น 3 วันด้วยกันนะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามสวนทะเลแก้ว ในนามของมหาวิทยาลัยขอแสดงความชื่นชมยินดีแก่บัณฑิต และมหาบัณฑิตทุกท่านในโอกาสที่จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปี 2558 นี้ด้วยนะคะสำหรับการเปิดรับรายงานตัวสำหรับบัณฑิตทุกท่านนะคะให้แจ้งชื่อความประสงค์ในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรและชำระเงินค่าใช้จ่ายในพิธีการซ้อมรับนั้น ทางมหาวิทยาลัยจะได้กำหนดวันและเวลา แล้วส่งเอกสารถึงบัณฑิตทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ พร้อมทั้งจะมีการประชาสัมพันธ์ตามสื่อต่างๆ เพื่อให้บัณฑิตได้รับทราบโดยทั่วกันสำหรับบัณฑิตท่านใดที่ต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ 055267056 หรือติดต่อความเคลื่อนไหวได้ทางเว็บไซต์มหาวิทยาลัย www.psru.ac.th ค่ะ
ลือนามพิบูลสงครามเกริกเกรียงไกรเข้มแข็งมานะอดทนเราสู้จนกว่าจะขาดใจ
เรามาชมกันต่อเลยนะคะสำหรับเรื่องราวดีๆที่ทางรายการพิบูลทัศน์นำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านในวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับเป็นปัญหาสำคัญที่เราต้องร่วมมือกันแก้ไขนะครับและมีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่สำคัญง่ายๆก็คือการปลูกต้นไม้เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้แก่โลกของเราครับ
ใช่แล้วค่ะ โดยทางด้านของกองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ ก็ได้จัดโครงการปลูกต้นไม้ลานกล้ามหามงคล เฉลิมพระชนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยที่นักศึกษาทุกคนนะคะจะได้มีส่วนร่วมกับโครงการนี้ด้วยค่ะ
ครับสำหรับโครงการนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากกองทัพภาคที่ 3 และมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือทั้ง 8 แห่งที่มาร่วมด้วยช่วยกันครับ
ค่ะ ส่วนรายละเอียดของโครงการดีๆนี้จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เชิญชมครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเครือข่ายงานกิจการนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือทั้ง 8 แห่งนะคะ ซึ่งจัดขึ้นณศูนย์วัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่างวังจันทร์ริเวอร์วิวมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามส่วนวังจันทร์ค่ะโดยได้รับเกียรติจากรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาผู้อำนวยการกองพัฒนานักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏแต่ละแห่งเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงโดยก่อนที่จะถึงช่วงการพิจารณาวาระที่สำคัญนั้นนะคะผู้เข้าร่วมการประชุมได้รับฟังการบรรยายพิเศษเรื่องโครงการธนาคารต้นไม้รวมไปถึงการพัฒนางานกิจกรรมด้านการศึกษาที่จะนำไปสู่ความร่วมมือกันในการผลิตนักศึกษาและบัณฑิตที่มีคุณภาพของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 8 แห่งต่อไปค่ะนอกจากนี้นะคะความร่วมมือดังกล่าวของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 8 แห่งยังได้นำไปสู่การลงนามความร่วมมือกับกองทัพภาคที่ 3 ทำโครงการปลูกป่าล้านกล้ามหามงคลเฉลิมพระชนสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจะปลูกต้นไม้จำนวนทั้งสิ้น 12,000 ต้นและจะนำร่องปลูก 500 ต้นในวันที่ 15 มิถุนายน 2558 เวลา 9:30 น.ณ บริเวณมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามสวนทะเลแก้วโดยได้รับเกียรติจากแม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากรของมหาวิทยาลัยร่วมกันปลูกนะคะซึ่งขณะนี้กำลังเร่งดำเนินการเพื่อผลักดันไปสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมอย่างจริงจังต่อไปค่ะ
เพื่อนพ้องพี่น้องเรามาเราปวงประชาร่วมร้องชัยโย พี่บูรพี่บูรพี่บูรรวมเถิด
คุณผู้ชมครับภารกิจที่สำคัญอีกหนึ่งประการของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนั่นก็คือการวิจัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนั่นเองครับ
ค่ะใช่แล้วค่ะ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ก็ได้ทำการวิจัยมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำผลการวิจัยต่างๆ ไปใช้ประโยชน์ เพื่อพัฒนาท้องถิ่นต่อไปค่ะ
ครับในช่วงนี้นะครับเราไปรับชมภารกิจที่สำคัญของสถาบันวิจัยและพัฒนาของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามที่ได้เข้าร่วมงานและนำเสนอผลงานวิจัยในงานราชภัฏวิจัยครั้งที่ 3 นั่นเองครับ
ค่ะ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะคะ ได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะ
เราไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนำโดยดร.สาครสร้อยสังวานอธิการบดี พร้อมคณะและทีมงานสถาบันวิจัยและพัฒนาเข้าร่วมการประชุมวิชาการระดับชาติและนานาชาติ ราชภัฏวิจัยครั้งที่ 3 ซึ่งจัดขึ้นณมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช โดยโครงการดังกล่าวนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเวทีให้คณาจารย์ นักวิจัย นักศึกษา ได้มีโอกาสนำเสนอผลงานวิชาการ และมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวปฏิบัติในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทย อันจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะและในโอกาสเดียวกันนี้นะคะ มีเรื่องที่น่ายินดี คือผู้ช่วยศาสตราจารย์สนิทปิ่นสกุล อาจารย์สังกัดคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ได้รับโล่รางวัลนักวิจัยดีเด่น ในการประชุมวิชาการครั้งนี้ด้วยนะคะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นนักวิจัยที่คิดสร้างสรรค์และพัฒนางานวิจัยอย่างต่อเนื่อง ก็ต้องขอชื่นชมและขอแสดงความยินดีกับอาจารย์สนิทปิ่นสกุลมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินคำคำนี้นะครับ สามัคคีคือพลัง ถ้าคนในองค์กรนะครับ มีความสามัคคีกัน ก็จะนำพาเป้าหมายที่วางไว้ไปสู่ความสำเร็จได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ และในหลาย ๆ ครั้งนะคะ แทบทุกองค์กรมักจะนำการแข่งขันกีฬานะคะ มาใช้ในการเสริมสร้างความสามัคคีของคนในองค์กรค่ะ
ครับ และเมื่อไม่นานมานี้นะครับ พนักงานเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ได้ยกทัพนะครับ ไปแข่งขันกีฬาเพื่อสร้างความสามัคคีกับกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏภาคเหนือทั้ง 8 แห่งครับ
ค่ะ ผลการแข่งขันกีฬาจะเป็นอย่างไร จะสนุกสนานแค่ไหน ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เชิญชมครับ
เมื่อเร็วๆนี้นะคะ สโมสรพนักงานเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ได้ยกทัพนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาเจ้าหน้าที่บุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏกลุ่มภาคเหนือครั้งที่ 6 เวียงละกอนเกม ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางค่ะ โดยทีมพิบูลสงครามได้รับรางวัลชนะเลิศกีฬาแชร์บอลหญิงและเปตองหญิงนะคะ ส่วนรองชนะเลิศได้แก่ฟุตบอลและตะกร้อชายค่ะนอกจากนี้นะคะ ทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ยังได้รับรางวัลรองชนะเลิศคะแนนถ้วยรวมกีฬาสากลทุกประเภทด้วยนะคะ รวมไปถึงการประกวดขบวนพาเหรด และการประกวดสตรีศรีราชภัฏด้วยค่ะ ซึ่งการแข่งขันกีฬาดังกล่าวนี้นะคะ มีบุคลากรจากมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 8 แห่งในกลุ่มภาคเหนือ เข้าร่วมการแข่งขัน ซึ่งประกอบไปด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย เชียงใหม่ ลำปาง อุตรดิตถ์ เพชรบูรณ์ นครสวรรค์กำแพงเพชร และมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามค่ะ โดยการจัดงานดังกล่าวนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ แก่บุคลากรเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง 8 แห่ง ให้เกิดการพัฒนาศักยภาพทุกด้าน อีกทั้งสามารถสร้างเครือข่ายด้านกิจการนักศึกษา เพื่อนำไปสู่การให้บริการ และพร้อมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพต่อไปค่ะ
ใกล้ไกลร่วมใจทุกอย่างเขียวขาวเป่าร้องนำทางปวงชนเราต่างพัฒนา
คุณผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมารายการพิบูลทัศน์ของเราได้ติดตามและนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งในรายการชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำทางช่อง Workpoint TV มาอย่างต่อเนื่องครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งหลายๆ คนนะคะทราบกันดีอยู่แล้วว่าจักรพันธ์ หานพิรม นักศึกษาชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ ได้เข้าร่วมการประกวดรายการนี้ด้วย และที่สำคัญนะคะ ได้เข้ารอบไปถึงรอบชิงชนะเลิศเลยค่ะ
จริงเหรอครับได้ข่าวมาว่าการประกวดในครั้งนี้นะครับเป็นการประกวดระดับประเทศเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะก็ได้มีส่วนร่วมในการส่งแรงเชียร์แรงใจ และร่วมกันโหวตนะคะ ให้กับจักรพันธ์นะคะ ในรายการนี้ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยค่ะ
ซึ่งจักรพันธ์ได้ฝากขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ได้ส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจและช่วยโหวต SMS มาในรายการครับถึงแม้คะแนนโหวตของจักรพันธ์จะไม่ได้เป็นแชมป์ไมค์ทองคำแต่จักรพันธ์ได้ทำสุดความสามารถและเต็มที่ที่สุดแล้วครับและในช่วงนี้นะครับเราจะนำภาพ
ถึงกลางทุ่งนา คลื่นหายเดินหา ลมหวนใจปวนเปลี่ยวขวัญ
และกรรมการทั้ง 4 ท่าน อาจารย์โน้ตเชิญยิ้ม พี่สุนารีราชสีมา ครูสลาคุณวุฒิ และครูเทียมชุติเดชทองอยู่
ขอต้อนรับคนไทยทั้งประเทศเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำครั้งที่ 2 รอบชิงชนะเลิศบทเพลงใหม่นะครับ เราแข่งกันทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะครับ ผ่านไปแล้ว นี่คือโฉมหน้าของผู้แข่งขันทั้ง 4 คนในวันนี้นะครับ เอาละครับแหมตอนนี้นะฮะรักใครเชียร์ใครต้องโหวตกันมาเยอะนะคะ เดี๋ยวผมจะทวนหมายเลขผู้แข่งขันให้ได้ฟังกันอีกครั้งนะฮะจะได้โหวตกันอย่างถูกต้องรักใครเชียร์ใครรีบโหวตเข้ามานะครับเพราะในช่วงท้ายเราจะทำการปิดโหวตแล้วนะครับผมและในวันนี้ครับเราจะเริ่มแข่งขันจากคนที่มีคะแนนน้อยที่สุดก่อนนะครับนั่นก็คือหนุ่มแฝดเจ้าเสน่ห์ M3 พันจักรพันธ์
สวัสดีครับผมพันธ์จักรพันธ์หานพิรมครับผมความรู้สึก ที่ได้เข้ารอบมาถึงรอบเพลงของตัวเองนะครับรู้สึกตื่นเต้นครับและก็ดีใจที่มีซิงเกิลของตัวเองเป็นซิงเกิลแรกแล้วก็มีคนแต่งเพลงให้ร้องครับ ผมก็ตั้งใจทำในเพลงของผมให้ดีที่สุดนะครับ
เ
นว่า เวใจ ต้องไปปีนไปยอดตาล เดือนห้าตาลหวานแต่ใจร้าวรานรังท
ตอนแรกเราก็ห่วงพันแต่เมื่อเขาเข้าห้องอัดเขาอะไรเรียบร้อยแล้ว
ด แวว
เขากลายเป็นคนที่มีเสน่ห์
ยินเสียงอ่อนหวานหวั่นไหว
บอกความลับนิดนึงก็ได้วันที่เขาอัดแม่เขาไปนั่ง
ว่าขออภัย
กำลังใจล้นพ้นข้างหลังแม่ลูก
ความคาดหวังกับตำแหน่งแชมป์ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากครับเพราะว่าเข้ามาถึง4คนสุดท้ายผมก็ดีใจมากแล้วไม่ได้แชมป์ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยผมมีเพลงของตัวเองให้ท่านผู้ชมได้ดูทุกคน อันนี้ก็ดีใจแล้วครับ ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ช่วยโหวตให้พันคนนี้ด้วยนะครับสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่ครับผม ขอบคุณครับ
จากปลายปากกาของนักประพันธ์ชื่อก้องศักดิ์สิริมีสมสืบสู่บทเพลงที่กล่าวถึงชายคนหนึ่งที่อยากจะคุยโทรศัพท์กับหญิงคนรักแต่กลับต้องเจออุปสรรค ไปพบกับ M3 พันจักรพันธ์ในบทเพลงจุดอับสัญญาณ
หมด รอเติมอีกทีไม่มีกำหนด เงินหมดอดสู้สับสนอยู่บนยอดตาล เดือนราวดาวดับ บ้านนาพับจุดอับสัญญา คืนว่าเวใจ ต้องไปปีนไปยอดตาล เดือนห้าตาลหวานแต่ใจร้าวรานรันทด แววโอยินเสียงหวานหวานหวันไหว ว่าขออภัยยอดเงินคุณไกลจะหมด รอเติมอีกทีไม่มีกำหนด เงินหมดอดสู้สับสนอยู่บนยอดตา น
ขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ของเราด้วยนะจ๊ะ เสียงปรบมือกับพันจักรพันธ์อีกครั้งหนึ่งจ้า
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับโอ้โหนี่คือบทเพลงของเขาเลยนะฮะ จุดอับสัญญาณ
ครับ
โอ้โหต้องปีนขึ้นบนต้นอะไรต้นตาลเลยนะ
ต้นตาลครับ
ปีนไปปุ๊บเป็นไงฮะ
ตังหมดครับ
ตังหมดโอ้ไปค้างอยู่บนต้นตาลเลยนะครับผมเอาละฮะ
<laughs> ครับผม
พันครับครั้งนี้วันนี้เวลานี้สำคัญมากๆอยากจะบอกอยากจะพูดอะไรกับคนไทยทั้งประเทศเชิญครับ
ครับวันนี้ก็เป็นรอบชิงวันสุดท้ายนะครับเพลงใหม่นะฮะก็อยากจะขอบคุณทุกท่านนะครับ อันดับแรกเลยขอบคุณพ่อกับแม่นะครับแล้วก็ ขอบคุณชาวจังหวัดเชียงรายนะครับที่บ้านเกิดแล้วก็ที่ผมเรียนอยู่ด้วยนะฮะชาวจังหวัดพิษณุโลกและวันนี้นะครับขอบคุณกองเชียร์ด้วยนะครับจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามครับผม แล้วก็อยากจะบอกแฟนคลับที่น่ารักของผมทุกคนนะครับถึงแม้เพลงผมจะอับสัญญาณนะครับแต่สัญญาณใจผมให้คุณไม่อับแน่นอนฮะ
เนี่ย สัญญาณใจไม่อับสัญญาณแน่ๆนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องโหวตกันเข้ามาเยอะๆ
ครับ
เอาละครับนี่คือเสียงจากพันจักรพันธ์นะ
ชื่นใจจริงๆนะคะที่ ได้เห็นเด็กๆทุกคนโชว์ความสามารถ เราประทับใจนะคะยังไงก็ขอแรงใจและก็แรงเชียร์จากพี่น้องประชาชนนะคะช่วยโหวตให้กับทั้ง4คนด้วยกันแล้วกันสู้ๆนะคะ
ขอบคุณพี่สุนารีครับ ครูสลาเชิญครับ
ฟังพันร้องเพลงของตัวเองนี่ชื่นใจนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขา ได้ แสดงออกมาเต็มศักยภาพ ทั้งลูกเอื้อน และก็น้ำเสียงเป็นตัวของตัวเองมาก และที่สำคัญก็คือเวลาฟังเสียงของพันโดยเฉพาะร้องเพลงตัวเองเนี่ยมันส่งสัญญาณถึงเราว่าเขาคือคนที่จะมาแทน ศิลปินลูกทุ่งในแบบลูกทุ่งภาคกลาง อารมณ์เพลงสื่อได้ดีมากครับวันนี้เยี่ยมครับ
ขอบคุณครูสลาครับ
เดือนห้าตาลหวานแต่ใจร้าวรานรันทด
M3 พันจักรพันธ์ครับ และแชมป์ชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำคนที่สองของประเทศไทย คือ เอ็ม เอ็ม
ผมก็ขอขอบคุณนะครับอันดับแรกคือท่านคณะกรรมการนะครับทั้ง4ท่านนะครับ ที่ให้ผม เด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับได้มายืน4คนสุดท้ายนะครับ
เชิญครับอยากบอกอะไรพวกเราครับ
ครับก่อนอื่นก็แสดงความยินดีกับตูหลูด้วยนะครับวันนี้ทำดีจริงๆทุกรอบนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องกองเชียร์ทุกท่านนะครับแฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะครับผม รวมถึงชาว ภาคเหนือภาคกลางอีสานใต้นะครับขอบคุณทุกท่านนะฮะขอบคุณจากใจจริงครับขอบคุณครับ
เสียงปรบมือกับทั้ง4ท่านด้วยนะครับ ถึงเวลาที่สำคัญของผู้ชายคนนี้ครับ รองชนะเลิศอันดับที่3รับเงินสด 50,000 บาท และรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสปาร์ค115หัวฉีด1คัน
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆในรั้วเขียวขาวที่รายการพิบูลทัศน์ของเรานำมาให้ทุกท่านได้ทราบกันครับ
ค่ะและในตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะคุณผู้ชมนะคะสามารถเข้าไปติดตามชมรายการพิบูลทัศน์ได้ทาง TT Cable TV แห่งนี้นะคะได้ตลอดทุกสัปดาห์เลยค่ะหรือจะติดตามย้อนหลังนะคะได้ทางเว็บไซต์ youtube.com ก็ได้อีกหนึ่งช่องทางหนึ่งค่ะ
ครับเพียงค้นหาคำว่าพิบูลทัศน์ในช่องค้นหาจาก YouTube นะครับก็เจอเลยครับ
ติดตามชมกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามชมพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งนาทีก็มีค่าล้นได้คุยกับคนที่เรารักเป็นที่หนึ่ง ใจ ต้องไปปีนไปยอดตาลเดือนห้าตาลหวานแต่ใจร้าวรานรันทด